าวบ้านแต่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างกับพี่ทองตรงเบ็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงเออคันแบดโอ้คันบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะเรื่องครับ
คันเบ็ดนะคะ
ครับคันแบดครับ
คันเบ็ดนี่ก็ทำยังไงคะขั้นตอนอ่ะ
คันเบ็ดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาวสองปลองไม่ต้องสีบองมาถึงป่าเสก ป่าเสกเราเพลกผู
ที่นี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่ประกอบเหลาทีเดียว นั่งคออยู่ภายในเหลา
เหลาไม่ไผ่
ครับไม่ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาบแก้วมาทิศ ไม่งั้นหวาวเลยนั่นไม่แก่แบด อ๋อเออลืม เออเอ็นวาวเลยนั่นก็ไม่ใช่แบด
แต่แบดที่ทำไงอ่ะ
พอเราไปเลื่อนแววแล้วไปซื้อสายแบต ซื้อสายแบตมาสักแคส
เขาขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอส ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอมันแคสแต่เราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอสหรือไรล่ะ โอ้ได้รังรังเว้ยคุณรังเว้ยรังเว้ยรังให้ใจและเก๋ใส่แบต ในแคสในคอส ในแคสในคอส กุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี้ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่ติดใจ
ค่ะ
เราไปเจอทาเบ็ด
ตาแบดนี่มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงมัน คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอเจอสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเจอทาเบ็ด แต่ไม่เจอไม้ปลอมอะไรหรอกตำเต้าเลยเราเหลือกูจะไม่เลยมันให้ ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเคี่ยวเยอะกับทาเบ็ด
อะไรนะ
เคี่ยวเยอะ
อะไรนะ
เคี่ยวเยอะครับไอ้เรื่องเคี่ยวเยอะครับเคี่ยวเยอะครับ
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ผ่านก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนื้อเดือน
เดือนไหนอะ
มีนาคม แมวได้กับปฏิทิน เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า เฮ้ยเดือนลวดเฮ้ยเดือนลวด
เดือนนี้มันอยู่แถวไหนอะคะ
เดือนมันอยู่ในดิน
การที่เราจะได้เดือนต้องทำไง
เราต้อง กุด
อะไรนะ
กุด กุด
คุดกับอะไรคะ
ชอบ
ถ้าไม่มีชอบ
ก็ แควกกับปลา
มันไม่เหมือนกันเลยกับคุดกับเฟก
อย่างแรกนะลูก ไม่ช่วยไม่อามเราคนยิง แต่แรกเรื่องแควก เฮ้ยโปรไรแควกอย่าโปรไรแควกดุกล็อก ตำเต้าดูสิอ้าว ตำเต้าดูสิ
มันไม่เหมือนไหนเลยกับเฟกกับคุดเนี่ย
คือแควกเรา คุดเราโจกลงลึกโจกลงลึกตาแควกเราแควกดูดิน
เดือนนะคะ
ครับ
ชอบมันเป็นยังไงเราไม่รู้จักชอบ
อยู่ในไม่รู้จักชอบ หาหอนคุดหลุมขี้ไปแต่แรง
เป็นยังไงชอบ
มันเป็นเล่ม
เป็นเล่ม
อันไม่ฟังแล้ว
เล่มมันมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่ดาบุตร ชอบเล่มอยู่หน้าเดียว
อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะ
มัน ที่มันมีดำนั่น รู้จักไหมดำ
ที่ไว้ทุกดินเลยคะ
ดำชอบไม่ใช่ดำสิบล้อ
อ๋อแล้วคุณนี่ทรงแบตเป็นอย่างเดียวเลยคะ
ไม่ครับแต่ว่าดูแลวิช
เรียนสาขาวิทย์
ไม่พักเรียนเราเด็กในท้อง วิทย์เป็นเด็กเรียนดู
ฉันหมายถึงว่าวิทยาศาสตร์
ใครวิทย์กับศาสตร์เราก็วิทย์กับทั้ง ศาสตร์ไว้ผู้นั่งตั้งดูวิทย์ตีโปตะลุ วิทย์ปลือกับศาสตร์
คนเรียกวิทย์ปลาเลยคะ
ครับ
การที่เราจะวิทย์ปลานี่เราต้องทำไงบ้าง
เราต้องหาหนอง
อะไรนะ
หาหนอง
ฮานอย
คนเวียดนามเลย หาหนองมันก็ไม่ใช่งานน้อย
หาหนองเราหาที่ไหนคะ
ไอ้แกบอกว่าหมอเตะบุ้งกูนี่ เปรต ก็มันน้องคุยได้หรอ
หาหนองเลยคะ
ครับ
ทีนี้พอเจอหนองแล้วอะ
พอพบหนองเราลงไปในหนองครับ จัดการเรือยาขึ้น บาวีบาเวทเรือขึ้นบนบกรถ
อะไรบาวีอะ
ก่อนไม้ครับ พอแล้วนะกู ให้เธอเดินตามเลยลูกนะ
คุณลูกจะลาหลวงพ่อ ขอให้ท่านอาจารย์อยู่อาศัยที่วัดวายนี้รอคอยอ้อยใจเลยเจ้าค่ะ ลูกจะนำความสำเร็จมาสู่วัดหลวงพ่อ
เออ